ดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำให้ขี้ยางลบนุ่มกันค่ะ ง่ายมากเลยนะ อันนี้ก็มันแข็งอยู่นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะหนึ่งคือการนวดนะคะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดนานๆหน่อยนะคะ เพื่อให้มันอยู่ได้นานนะ นวดนวด ปิ้ง นวดนะคะ นุ่มมากเลยค่ะ เรานุ่มจนนุ่มมากๆ เราจะไปดูวิธีที่สองกันเลยค่ะ วิธีที่สองนะคะ หาตรงไหนก็ได้ที่มีแดดและเอาไปแปะไว้ หรือว่า ตรงไหนก็ได้ที่มีความร้อนไปแปะไว้แล้วดึงออกมานะ อย่าร้อนมากนะ เดี๋ยวพอง นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีแสง นี่ตรงนี้มีแสงค่ะ เราจะเอาวันนี้ไปแปะเอาไว้ โอ้ไม่ถึง ได้ละ ทิ้งเอาไว้นะ อันนี้นะเคียงลบแล้วนะ ทิ้งเอาไว้ตามความสมควรค่ะ เราก็ได้เรียบร้อยแล้ว ทิ้งไม่รู้นะว่าทิ้งไม่กี่นาทีนะ มันก็ต้องกะเอา นุ่มมากเลย นุ่มกว่าเดิมอีกค่ะ เราจะไปดูวิธีที่สามนะคะ นี่ค่ะ เกี่ยวกับน้ำนะ เราจะดึงออกมานิดเดียวนะ เราจะแยกนะคะ เพื่อไม่อยากให้มันติดมือ บอกได้เลยนะถ้าใช้วิธีนี้ติดมือแน่ แล้วก็เอานิ้วจุ่มลงไปนะ เอาประมาณหยดเดียวค่ะ ไม่เยอะนะคะ ห้ามเยอะกว่าขี้ยางลบเด็ดขาดค่ะ มันจะทำให้นุ่มเกินไปและอาจจะติดมือนะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ ตอนแรกมันแบบเหมือนแบบ มันไม่ค่อยนั่นนะคะ เข้ากันดี ตอนนี้มันก็เริ่มเข้ากันแล้วค่ะ มันไม่เหมือนดินน้ำมันนะ เพราะอันนี้มันซึมเข้าไปได้นี่ นุ่มมากเลย นุ่มกว่านี้อีก เฮ้ยทำไมอันนี้ไม่ติดมืออ่ะ เอาติดมือซะงั้น เนี่ย นะ นี่ก็คือสามวิธีง่ายๆการทำขี้ยางลบให้นุ่มนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สลางเฮโยอุ้ยไม่ใช่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย